หยุดฟังคลิปนี้แค่ไม่กี่นาทีไม่ต้องเชื่อแต่ต้องดูให้จบ ใครเป็นเพื่อนใหม่บ้างคะ ใครที่เป็นมือใหม่ TikTok บ้างคะ ใครที่โหลด TikTok เข้ามาใหม่ๆบ้างคะ ใครที่ยังเป็นคำว่า user ใครที่ยังเป็นตัวเลขของ TikTok อยู่บ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ ครูรัตตี้ TikTok ที วี นะจะมาบอกเคล็ดลับในการปั้นช่อง TikTok ค่ะ จากการที่ว่าครูรัตตี้นะคะเป็นหนึ่งในครูพี่เลี้ยง ในคอร์สเรียนสร้างตัวตนใน TikTok ฉบับเร่งด่วนของครูมิ้น TikTok ที วี ค่ะ ทุกคนก่อนที่จะไปรับฟังนะคะหรือว่ารับชมทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์กด repost กดบันทึก save ไว้เป็นรายการโปรด พร้อมๆกับดูคลิปให้จบนะคะ หนึ่งข้อนะคะที่มือใหม่ยังไม่รู้นั่นก็คือการหาแนวทางช่อง ถ้าวันนี้นะคะคุณเข้ามาในแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะคุณไม่รู้ว่าคุณถนัดเรื่องไหนรักอะไรชอบอะไรและอะไรที่ทำได้ดีที่สุดนะคะ แล้วที่สำคัญก็คืออะไรที่โลกต้องการ ที่มันจะทำให้เราสามารถต่อยอดนะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ ข้อที่สองค่ะมือใหม่คะสำหรับเพื่อนๆของเราทุกคนเลยค่ะ นั่นก็คือ ชื่อช่องของเราสำคัญมากค่ะ ถ้าชื่อช่องของเราไม่ใช่ชื่อของเรา แล้วเราจะไปตั้งชื่อใครล่ะคะ ในเมื่อโลกออนไลน์ ร้านที่อยู่บนออนไลน์ก็คือร้านของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ชื่อของเราควรที่จะเป็นชื่อเราค่ะ ชื่อช่องของเราอาจจะเป็นชื่อเล่นนะคะ เรียกง่ายจำง่าย มีคำนำหน้า และบอกต่อเพื่อนๆนะคะว่าเราเข้ามาทำอะไรใน TikTok ข้อที่สามค่ะโปรไฟล์ของเรานะคะทุกคน โปรไฟล์ของเราชัดเจนหรือยัง เป็นโปรไฟล์ของเราหรือยัง ถ้านี่เป็นช่องของเรานะคะ เราควรที่จะเป็นโปรไฟล์ของตัวเราเอง ไม่ใช่รูปน้องหมา น้องแมว ตุ๊กตา ตุ๊กตุน รูปต้นไม้ ดอกไม้ หรือว่ารูปที่ไม่ใช่รูปของเรานะคะ เราอาจจะเสี่ยงต่อการโดนแบนช่องได้จากการประมวลผลของระบบ เอ ไอ ของ TikTok เสี่ยงนะคะ ส่วนที่สี่ค่ะก็คือคำว่าประวัติหรือว่า bio ค่ะเป็นจุดนะคะที่จะบอกให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเราเก่งอะไรนะคะชำนาญเรื่องไหน แล้วเราจะมาส่งต่อเรื่องอะไร เราเอาปัญหาของคนขึ้นมาค่ะ แล้วมาแก้ปัญหาให้กับผู้คนนะคะ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอสั้นออกไป ทุกคนค่ะเชื่อเถอะค่ะ เทคนิคการปั้นช่องแค่ basic ต่างๆ เหล่านี้ค่ะจะทำให้ทุกคนนะคะ รู้จักเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเข้ามาดูคลิปของเรา มากดใจเม้นแชร์ repost คลิป มีปฏิสัมพันธ์ในช่องของเรา จะทำให้ช่องของเราสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ทุกคนขานะคะอันนี้คือ basic นะทุกคนทำได้ไหมคะ ถ้าทุกคนทำไม่ได้หรือว่ายังงงอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ เข้ามาหาครูตี้ได้เลยค่ะครูตี้นะคะ เปิดคอร์สสอนอยู่นั่นก็คือคอร์สเรียนสร้างตัวตนใน TikTok ฉบับเร่งด่วน เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วเราก็รับจำนวนจำกัดค่ะ เป็นการจับมือทำจับมือสอนแบบ step by step นะคะ ทุกคนค่ะทิ้งช่องทางการติดต่อของคุณมาได้เลยค่ะนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจมาที่ inbox หน้าช่องของครูตี้ก็ได้ค่ะนะคะ ว่าสนใจครูตี้จะได้ทักกลับนะคะ แล้วก็พาทุกคนเข้าห้องเรียนค่ะ ทุกคนค่ะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มาเรียนรู้นะคะ ในคอร์สเรียนคอร์สนี้เพื่อพัฒนานะคะ การทำคอนเทนต์ การทำคลิป การปั้นช่อง การขึ้นไลฟ์สด เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเราเองค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะครูนะคะตี้และก็ครูโค้ชทุกคนนะคะ standby รอทุกคนอยู่ในห้องเรียนแล้วค่ะ